ข่าวแรกในวันนี้นะคะเฟรนช์ฟรายจะพาคุณผู้ชมไปที่ไอคอนสยาม เพราะว่าล่าสุดเนี่ยเขาจัดงานที่มีชื่อว่าไอคอนสยาม มหัศจรรย์เจ้าพระยามหาสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ช่วง Happy Box สุขแกะกล่อง
ไอคอนสยามแลนด์มาร์คระดับโลกริมแม่น้ำเจ้าพระยาร่วมกับกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย กระทรวงวัฒนธรรม กรุงเทพมหานคร เมืองสุขสยามและภาคีเครือข่าย จัดงานไอคอนสยาม มหัศจรรย์เจ้าพระยามหาสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนรมิตพื้นที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ให้นักท่องเที่ยวได้ร่วมสนุกกับการละเล่นสาดน้ำอย่างยิ่งใหญ่ ในบรรยากาศของวัฒนธรรมไทย ตอกย้ำการเป็นจุดหมายปลายทางของคนทั่วโลกทุกเทศกาล ด้วยแนวคิด Thaiconic สงกรานต์ Celebration รื่นเริงมหาสงกรานต์สานต่อตำนานมรดกโลก เชิดชูเอกลักษณ์ไทยผสมผสานการละเล่น และวัฒนธรรมบันเทิงร่วมสมัย อัดแน่นประสบการณ์สุด exclusive โดยเฉพาะ Water Splash Landmark ให้เล่นสาดน้ำท่ามกลางบรรยากาศริมแม่น้ำเจ้าพระยา และเตรียมพื้นที่ให้เหมาะกับกลุ่มครอบครัวและเด็ก รวมถึงกลุ่มนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ สามารถร่วมเล่นน้ำสงกรานต์ภายใต้มาตรฐานความสะอาด ความปลอดภัย รวมถึงความบันเทิงจากดนตรีและศิลปินชื่อดังที่ชื่นชอบกันตลอด สิบสอง วัน ตั้งแต่วันที่ สิบ ถึง ยี่สิบเอ็ด เมษายนนี้